สอนวิธีทำพวงหรีดคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะมีลวดกำมะหยี่สีเขียวกับสีแดงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้ลวดนะคะ 1 เส้นนะคะ มาบิดนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ขนาดตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ พันรอบลวดนะคะ ที่เราทำเป็นวงกลมเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะวางไว้ก่อนนะคะ เราจะหมุนนะคะ ลวดกำมะหยี่นะคะ กับดินสอแบบนี้นะคะ สีเขียวนะคะ ทั้งหมด 10 เส้น แล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะ ทั้งหมด 10 เส้นด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่อีก1เส้นนะคะ แล้วก็เอาลวดกำมะหยี่นะคะ มาสอดนะคะ ทั้งหมดแบบนี้นะคะ เข้าด้วยกัน เราจะสอดทั้งหมด 10 เส้นเลยนะคะ สีแดงก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อได้ครบ2เส้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้เส้นสีเขียวนะ พันแบบนี้นะคะ กับลวดกำมะหยี่วงกลมของเรา แล้วสอดแบบนี้ค่ะ ไขว้กันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ รอบของวงกลมนะคะ เมื่อครบรอบแล้วนะคะ ก็พันนะคะ แล้วตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยค่ะ สีแดงนะคะก็เช่นกันนะคะ เราก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ สับหว่างกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะ พันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยนะคะ เราก็ได้พวงหรีดคริสต์มาสแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวมาทำโบกันค่ะ โบของเรานะคะ เราจะใช้นี่นะคะ ลวดกำมะหยี่พัน4รอบแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ ทำคล้ายๆกับดอกเดซี่นะคะ นี่ค่ะ พันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 2ชิ้นด้วยกัน เมื่อได้2ชิ้นนะคะ ก็ติดกาวแล้วก็ประกบกันแบบนี้เป็นโบได้เลยค่ะ ตรงปลายนะคะ ก็ใช้ดินสอนะคะ มาม้วนแบบนี้นะคะ นิดนึง เพิ่มความสวยงามนะคะ ติดกาวนะคะ แล้วนำไปติดที่พวงหรีดคริสต์มาสของเราได้เลยค่ะ ติดแบบนี้เสร็จนะคะ เราจะใช้ลูกปัดนะคะ ติดตรงกลางนิดนึงเพิ่มความสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะพันนะคะ แล้วก็นี่ติดเป็นที่จับนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงหรีดคริสต์มาสของเรานะคะทำไม่ยากเลยค่ะ ไปทำตามกันได้นะคะ